สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวก็พาออกมาเก็บผักนะคะ วันนี้มาที่สวนที่ตากฟืนไว้นะคะ ก็เป็นทางผ่านที่สาวเคยเก็บ ผักเอ่อ เดี๋ยวสาวจะกลับกล้องให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นหญ้าตั๊กแตนนะคะ สาวก็พามาเก็บเนาะ นี่นะคะ เขาก็ ขึ้นเยอะเลย นี่แดดก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวหุบนะคะ เนี่ย ยอดอ่อนๆนะคะ หญ้าตั๊กแตนเนาะเนี่ยอร่อยมากนะคะ เก็บไปกินกับน้ำพริก เก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆเขานะคะ เนี่ย หญ้าตั๊กแตนนะคะ อ่อนแล้วก็อร่อย ทานสดๆก็ได้กับน้ำพริกนะคะ มีเยอะแยะเลย นี่นะคะ ก็อยู่ตรง ชายเขาเรียกอะไรอะขอบถนนนะคะ อันนี้ก็เป็นขอบถนนสำหรับปั่นจักรยานหรือ ทางเข้าป่านะคะ ก็จะมีเยอะเลยนะคะ นี่สวยๆแล้วก็อ่อนๆนะคะ ดีนะว่าเขายังไม่ได้มาตัด ตรงนี้ออกนะคะ ก็จะมี เจ้าหน้าที่นะคะของในหมู่บ้านเนาะ เขาเรียกของกระไม้ด้วยเนาะเขาก็จะมาตัดนะคะ ตามขอบ หญ้ายังสูงอยู่นะคะ ตรงนี้เนาะ เนี่ย อ่อนๆขึ้นเยอะเลย ตอนนี้ยังไม่ออกดอกนะคะ ก็เลยจะเห็นเขียวๆนี่เนาะ เห็นเขียวๆไปกับหญ้าเนาะ เก็บไปแค่พอกินนะคะ กินกับน้ำพริก หญ้าตั๊กแตนนี่ เขาเหมือนตั๊กแตนนะคะ <laughs> ก็เลย ชื่อหญ้าตั๊กแตน เนี่ยตามขอบเนี่ยนะคะ ยาวไปเลยเนาะ หรือจะฝั่งนี้นะคะ นี่ก็เยอะแยะเลย เขาเหมือนตั๊กแตนนะคะ เนี่ย ยอดอ่อนๆ เลือกเอาแต่ยอดอ่อนๆเขากินกับน้ำพริกอร่อยดีนะคะ อันนี้คือที่ดอกเขานะคะ ดอกเขาก็อร่อย แล้วก็ดอกสวย เนี่ย หญ้าตั๊กแตน เขาเหมือนตั๊กแตนเนาะ เนี่ย อ่อนๆนะคะ นี่ยาวไปนี่ สีเขียวเหมือนหญ้าเนาะ ก็จะมองไม่ค่อยเห็น นี่ก็อร่อยนะคะ ดอกอ่อนๆเขาเนี่ย เอาดอกไปทอดใส่ไข่ ดอก เหมือนดอกแคนะคะ วันนี้สาวก็ไปดูดอกแคนะคะ แต่ว่าดอกแคเขาบานหมดแล้ว ก็เลยไม่ได้เก็บดอกแคนะคะ ก็เลยแวะมาทางนี้เนาะ อุ้ย เก็บเอาดอกอันนี้ ยอดอ่อนๆเขาเนี่ย เนี่ยตรงนี้ดอกเยอะสวยๆ ดอกใหญ่ๆ ยอดใหญ่ๆเนี่ย เนี่ยสวยแต่ว่าอยู่ในดงหญ้าเนาะ ถ่ายยาก เดี๋ยวสาวจะเก็บต่อตรงนี้นะคะ เนี่ยนะอันนั้น Oder siehst du mich ganz?
นี่นะคะที่เขาออกดอกแล้วเนาะ ใส่ตะกร้า นี่นะคะก็เป็นหญ้าตั๊กแตนทั้งหมดนะคะ ที่สาวเก็บในวันนี้เนาะ วันนี้ก็จะเก็บแค่นี้ก่อนนะคะ เก็บไปเยอะอยู่เหมือนกันเนาะ สำหรับวันนี้ก็เก็บแค่นี้ก่อนนะคะ ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ